สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรังค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคงูสวัดกันหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคุณเคยฉีดวัคซีนป้องกันอีสุกอีใสแล้วยังจำเป็นต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดอีกหรือไม่และนอกเหนือจากนี้จะพาไปติดตามวิธีการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากไข้เลือดออกพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่องโดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกันนั่นคือแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์ดุลยภาพบำบัดและแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพและสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเองครอบครัวและช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยง ควรออม 10-30% ทุกการใช้ เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
จับกระแสธุรกิจไทยและต่างประเทศ ติดตามความเคลื่อนไหวทั้งเศรษฐกิจไทยและเพื่อนบ้าน เจาะลึกมุมมองภาครัฐและเอกชน ปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจไทย ติดตามการวิเคราะห์พูดคุยกับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์
และดิฉันชยาทิพย์โลจนะโกสินทร์
ในรายการ Business Watch ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 21:15 น.และวันอาทิตย์ 21 น.ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดพูดถึงโรคงูสวัสด์หลายคนน่าจะเคยได้ยินได้จะเคยรู้จักกับงูสวัสด์มานานมากๆแล้วนะคะ แต่คุณรู้จักกับงูสวัสด์ถูกต้องและดีแค่ไหน เพราะบางคนเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคงูสวัสด์แบบคลาดเคลื่อน สิ่งที่เราได้ยินมาบางอย่างเป็นเรื่องจริง แต่ว่าบางอย่างก็ไม่ใช่เลยนะคะ ดังนั้นในวันนี้มาทำความรู้จักกับโรคงูสวัสด์กันให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่เราจะได้รับทราบถึงวิธีการในการป้องกันและรักษาอย่างถูกต้องไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
โรคงูสวัดเกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่าวาริเซลลาซอสเตอร์ซึ่งเป็นเชื้อชนิดเดียวกันกับที่ทำให้เกิดโรคอีสุกอีใสค่ะ โดยจะมีความแตกต่างอยู่ที่อีสุกอีใสนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่งูสวัดจะเกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ป่วยที่เคยเป็นโรคอีสุกอีใสมาก่อนเท่านั้น เมื่อเชื้อดังกล่าวเข้าสู่ร่างกายจนเกิดเป็นอีสุกอีใสแล้ว เชื้อดังกล่าวก็จะเข้าไปหลบอยู่ตามปมประสาททำให้กลายเป็นโรคงูสวัดได้ในภายหลังกลุ่มผู้ป่วยงูสวัดที่มักจะพบ จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ค่ะ รวมถึงผู้ที่มีปัญหาทางด้านระบบภูมิคุ้มกัน หรือผู้ที่ใช้การรักษาด้วยยาบางชนิด เช่น สเตียรอยด์ ตลอดจนผู้ที่อยู่ในช่วงของการรักษาโรคมะเร็งด้วยรังสีวิทยาหรือเคมีบำบัด เนื่องจากกลุ่มคนเหล่านี้จะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอกว่าคนปกติ จึงทำให้มีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไป เมื่อเกิดโรคงูสวัดเชื้อไวรัสจะแพร่กระจายตามเส้นประสาทรับความรู้สึก จึงทำให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาทร่วมด้วยเสมอ อาจจะเกิดขึ้นชั่วคราว หรือจะเกิดความรุนแรงจนเป็นถาวร และจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนัง จะมีผื่นแดงขึ้นตรงบริเวณที่ปวด แล้วจะกลายเป็นตุ่มน้ำใส โดยมักจะเรียงกันเป็นกลุ่ม หรือเป็นแถวยาวตามแนวเส้นประสาท ต่อมาจะแตกออกมาเป็นแผลและตกสะเก็ดหลังจากผื่นงูสวัดหายแล้วก็ยังคงมีอาการปวดแสบปวดร้อน หรือปวดแบบเหมือนมีเข็มมาทิ่มแทง อาจเป็นตลอดเวลา หรือเป็นเป็นหายหายหรือมีอาการปวดเจ็บแบบแป๊บแป๊บตามแนวเส้นประสาท หลังจากที่ผื่นหรือตุ่มน้ำของงูสวัดหายไปแล้วค่ะ โรคงูสวัดไม่ได้มีอันตรายร้ายแรงและสามารถหายได้เองเป็นส่วนใหญ่ ในผู้ป่วยบางคนหลังจากที่แผลหายแล้วก็อาจจะมีอาการปวดตามเส้นประสาทเป็นเวลานาน หรืออาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ ส่วนผู้ป่วยบางรายที่เป็นโรคงูสวัดแล้วเกิดการเสียชีวิต นั่นอาจจะมีสาเหตุมาจากร่างกายของผู้ป่วยอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอ และขาดภูมิต้านทานโรคที่แข็งแรงโดยเราสามารถแบ่งการระยะเวลาของโรคงูสวัดได้ออกเป็น 3 ระยะด้วยกัน ได้แก่ระยะเริ่มต้น ผู้ป่วยจะมีอาการปวดและแสบร้อนตามผิวหนัง โดยที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้ ระยะนี้จะเป็นช่วงที่ผู้ป่วยมีภูมิต้านทานของร่างกายที่ลดต่ำลงส่วนระยะที่ 2 จะเป็นระยะเวลาที่ผ่านไป 2-3 วัน ผู้ป่วยจะเริ่มมีผื่นแดงขึ้นบริเวณผิวหนัง จากนั้นจะกลายเป็นตุ่มน้ำใสๆเรียงกันเป็นกลุ่มเป็นแนวยาวไปตามกลุ่มของเส้นประสาทในร่างกาย อาทิตามแขน ขา แผ่นหลัง หรือบริเวณรอบๆเอว ระยะที่ 3 ต่อมาหลังจากที่แผลเกิดการตกสะเก็ดแห้งและหายดีแล้ว ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะยังคงมีอาการปวดและแสบร้อนตามรอยแนวของแผลอยู่ในผู้ป่วยบางคนก็อาจต้องใช้เวลานานกว่าจะหายเป็นปกติ ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของภูมิต้านทานโรคในแต่ละบุคคลค่ะ โรคงูสวัดสามารถติดต่อกันได้ง่ายด้วยการสัมผัส ระยะที่ติดต่อเป็นระยะที่มีผื่นตุ่มน้ำใส และระยะตกสะเก็ด ส่วนในรายที่ยังไม่เคยเป็นโรคอีสุกอีใสมาก่อน ถ้าหากไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นโรคงูสวัดบุคคลนั้นก็จะเป็นโรคอีสุกอีใสก่อน สำหรับผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า 50 ปี มีอาการงูสวัดขึ้นที่บริเวณใบหน้า หรือมีอาการปวดอย่างรุนแรง แพทย์จะให้ยาต้านไวรัส ชนิดกินภายในเวลา 2-3 วันหลังจากที่เกิดอาการ เพื่อจะช่วยลดความรุนแรง และช่วยทำให้หายได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดอาการปวดแสบปวดร้อนภายหลังได้อีกด้วยค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ อาทิผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV โรคเอดส์หรือโรคชนิดที่สามารถแพร่กระจายไปทั้งตัวได้ แพทย์จะให้ยาต้านไวรัส ชนิดฉีดเข้าหลอดเลือดดำ และต้องรักษาตัวภายในโรงพยาบาลจนกว่าจะหายเป็นปกติ สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการโรคงูสวัดขึ้นตา ก็ควรต้องทำการรักษากับจักษุแพทย์ จะให้มีการให้ยาต้านไวรัส ชนิดกินและหยอดตาเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนทางตาโดยปกติยาที่แพทย์ให้สำหรับการรักษาอาการป่วยจากโรคงูสวัดนั้น จะไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้นะคะทำได้เพียงแค่ลดการอักเสบลงเท่านั้น ซึ่งเชื้อไวรัสจะกลับไปฝังตัวอยู่ที่ปมประสาทเช่นเดิม หากร่างกายมีสภาวะที่อ่อนแอก็สามารถกลับมาเป็นได้อีก ระยะหวังผลของการรักษาก็จะอยู่ที่ 3 วันเท่านั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าหากมีการตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆ ในบริเวณที่เจ็บนั้นมีตุ่มพองขึ้นด้วยในบริเวณเดียวกัน ผู้ป่วยต้องรีบเดินทางไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เพราะยิ่งตรวจพบเจอเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งสามารถใช้ยาต้านทานไวรัสให้ได้ผลได้ อีกทั้งอาการเจ็บแสบหลังจากที่เกิดโรคนั้นก็จะยิ่งเกิดขึ้นได้ยาก ทั้งนี้ถึงแม้จะไปพบแพทย์แล้ว เราก็ยังต้องดูแลรักษาโรคงูสวัดด้วยตัวเองดังนี้ค่ะในระยะที่เป็นตุ่มน้ำใสให้รักษาแผลให้ดี โดยใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเกลืออุ่นๆ หรือกรดบอริกประมาณ3% ปิดประคบไว้ประมาณ 5-10 นาที จากนั้นให้ชุบเปลี่ยนใหม่ ทำแบบนี้วันละ 3-4 ครั้ง ส่วนในระยะที่ตุ่มน้ำแตกมีน้ำเหลืองไหลต้องระมัดระวังการติดเชื้อจากแบคทีเรียที่อาจเข้าสู่แผลได้ จึงต้องทำการล้างแผลด้วยน้ำเกลือสะอาดแล้วปิดแผลด้วยผ้าก๊อซหากมีอาการปวดแผลมากสามารถกินยาแก้ปวดได้ค่ะ ผู้ป่วยไม่ควรใช้เล็บแกะหรือไปเกาที่ตุ่มงูสวัดเพราะอาจทำให้มีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนได้จนกลายเป็นตุ่มหนอง แผลหายช้า และอาจจะกลายเป็นแผลเป็นได้ สามารถกินอาหารได้ทุกอย่างไม่ได้มีข้อห้ามเป็นพิเศษนะคะ ผู้ป่วยไม่ควรเป่าหรือพ่นยาลงไปที่บนแผลค่ะ เนื่องจากอาจทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรีย แผลหายช้า และกลายเป็นแผลเป็นในที่สุดได้ นอกจากการดูแลรักษาโรคงูสวัดด้วยตนเอง รวมถึงเดินทางไปพบแพทย์เพื่อตรวจสอบและบรรเทาอาการแล้ว ยังสามารถใช้สมุนไพรเข้ามาช่วยรักษาโรคงูสวัดได้ โดยสมุนไพรที่ใช้กันอย่างแพร่หลายก็คือใบเสลดพังพรนั่นเองวิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่นำเอาใบเสลดพังพรสดๆ 15-30 ใบตำให้แหลก แล้วผสมเข้ากับเหล้าโรง 28 ดีกรี ใช้พอกตามตุ่มของโรคงูสวัดให้ทั่ววันละ 2-3 ครั้งติดต่อกันเป็นประจำ ต่อมาให้ใช้ใบสดของเสลดพังพรประมาณ 15-20 ใบตำให้แหลก แล้วผสมเข้ากับน้ำซาวข้าวประมาณครึ่งถ้วยชา ดื่มเป็นประจำวันละ 2 ครั้งก่อนอาหารเพื่อเป็นการขับพิษ หรือจะนำใบเสลดพังพรสด 10-15 ใบ มาล้างให้สะอาด ใส่ลงในครกตำยาแล้วตำให้ละเอียด จากนั้นค่ะ ตักลงบนภาชนะที่สะอาดแล้วเติมเหล้าขาวหรือแอลกอฮอล์ให้พอท่วม แล้วปิดฝาให้มิดชิด ตั้งทิ้งไว้เป็นเวลา 1 สัปดาห์ โดยหมั่นคนยาทุกวัน พอครบตามระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ให้ทำการกรองเอากากออก แล้วเก็บน้ำใส่ภาชนะที่สะอาด วิธีใช้คือให้นำเอาน้ำยาไปทาที่บริเวณที่ปวดบวม หรือใช้กากพอกลงบนตุ่มที่เกิดโรคงูสวัสด์ร่วม หากต้องการใช้เป็นยาภายนอกเพื่อรักษาโรคงูสวัสด์ก็ให้ทาบริเวณที่เป็นวันละ 4-5 ครั้ง โรคงูสวัสด์ไม่ได้มีเฉพาะผื่นผิวหนังนะคะ แต่ยังส่งผลต่อระบบประสาทและก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมา ภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยก็คืออาการปวดตามแนวเส้นประสาทหลังการติดเชื้อ พบได้บ่อยในผู้ป่วยที่อายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป บางรายก็อาจจะปวดได้นานหลายปี โดยพบว่าร้อยละ 5 ถึงร้อยละ 30 ของผู้ป่วยที่เป็นโรคงูสวัสด์นั้น ยังคงมีอาการปวดเส้นประสาทนานเกิน 3 เดือนแม้ว่าผื่นงูสวัสด์จะหายแล้ว และผู้สูงอายุจะมีอาการที่รุนแรง และนานกว่าคนอายุน้อย รวมทั้งส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต เช่น นอนไม่หลับ ขยับตัวลำบาก ยกของหนักไม่ได้ อวัยวะบริเวณนั้นไม่มีแรง และขยับหรือเคลื่อนไหวอวัยวะส่วนนั้นได้น้อยลง ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่พบก็ได้แก่การติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำเติม ตาอักเสบ แผลที่กระจกตา และภาวะแทรกซ้อนทางหู โรคหลอดเลือดสมอง โรคลัมเซฮันซินโดรมเป็นต้น ผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ เช่นผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV หรือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัด เมื่อเป็นโรคงูสวัสด์อาจเป็นรุนแรงและแพร่กระจายได้ ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงแต่พบน้อย เช่น สมองและปอดอักเสบค่ะ
รู้จักกับโรคงูสวัสด์กันมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะเหนือสิ่งอื่นใดเราจำเป็นที่จะต้องดูแลตนเองให้แข็งแรงอย่าให้ภูมิตกโดยเด็ดขาดเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับวิธีการที่จะป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกบ้างสักครู่เดียวค่ะ
หลักสูตรกอล์ฟเพื่อผู้บริหาร EGA เปิดรับสมัคร EGA รุ่นที่ 6 หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวของไทย ที่ร่วมกับสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย Thailand PGA โดยนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย คุณเมธีสุทัศน์ณอยุธยาประธานโครงการ และผู้อำนวยการหลักสูตร EGA โดยดร.สิริพงษ์อุ่นทรพันธ์ อดีตนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพอาวุโสไทย SPGA หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวกับการสอนจากสถาบันสอนกอล์ฟชั้นแนวหน้าระดับประเทศ 4 สถาบัน One Degree Center พานุรังสี Golf Training Center Golf Lab ACE Golf Academy หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่ครบเครื่องเข้มข้นด้านการเรียนการสอนในทุกด้านทุกศาสตร์ของกีฬากอล์ฟ Swing Mechanics Short Game Fundamental Course Management Principle Practice หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่ผู้เข้ารับการอบรมสามารถเชื่อมโยงธุรกิจกับบริษัทชั้นนำระดับประเทศมากกว่า 500 บริษัท connection ระดับผู้บริหารจากสมาชิก EGA รุ่น 1 ถึงรุ่นปัจจุบัน หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่อบรมปฏิบัติและปิดสนามออกรอบ สนามกอล์ฟระดับแนวหน้าของประเทศมากกว่า 10 สนาม ทั้งในและต่างประเทศ เริ่มเปิด 13 กุมภาพันธ์ ถึง 21 พฤษภาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา Golf Class ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา Night Party ทุกวันอังคารระยะเวลาเรียน 14 ครั้ง สามารถติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook www.facebook.com/ega.golfth และที่เพจ Facebook www.facebook.com/egagolfacademy ลิงก์สมัคร EGA รุ่นที่ 6 ติดต่อไปได้ที่ www.ega.co.th หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ คุณฝน 0819896755 คุณตุ๊กตา 0805399656 บริษัท EGA Management
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
ฮะ แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยง ควรออม 10-30% ทุกการใช้ เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ความทะเยอทะยานที่ไม่มีขีดจำกัด
ระบบกำหนดว่าเราต้องเป็นทาสก่อนประสบความสำเร็จ น้อยคนนักมีแรงกระตุ้นพอทนความเหยียดหยามที่สร้างระบบขึ้น
เธอไม่ต้องใช้สมอง เธอคือเด็กฝึกงาน มาที่นี่เพื่อรับใช้จอยส์โฮสออกไปซะ
จอยส์ไล่ฉันออกเหรอ
ที่นี่ไม่ต้องการเธอสักนิด
คุณทำฉันเจ็บ
อดีต แก้ไขไม่ได้
เพื่อได้สิ่งที่ต้องการ
พาเขากลับมาที่โต๊ะภายในพรุ่งนี้ ไม่งั้นเธอตาย
แต่อนาคตเธอเลือกได้
ดูเหมือนบางคนได้เลื่อนตำแหน่งนะ
Swimming with Sharks ปีหนึ่ง ทุกวันอาทิตย์ 21 นาฬิกาและ 21 นาฬิกา 30 นาทีที่ True Series True Vision ช่อง 240
ครบสุดทุกความบันเทิงสนุกได้ทั้งครอบครัว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร 027008000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมมาฝากกัน เพื่อช่วยทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะพาเราไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมออยากจะฝากบอกวิธีการดูแลตนเอง ป้องกันตนเอง ให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออก เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
ตอนนี้เนี่ยไข้เลือดออกระบาดหนักนะคะมีผู้ชมทางบ้านเนี่ยถามมาเยอะบางคนก็เคยเป็นแล้วถามว่ายังต้องป้องกันอีกไหมวิธีที่จะป้องกันไข้เลือดออกดีที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะคะก็อาจจะเลือกที่นอนสถานที่แล้วก็มีมุ้งลวดหรือว่าการใช้ ผลิตภัณฑ์ซึ่งป้องกันยุงกัดก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งช่วยเรื่อง มีเครื่องพวกตะไคร้นะคะหอมเนี่ยค่ะซึ่งยุงจะไม่ชอบกลิ่นนี้ก็จะช่วยเรื่องป้องกันยุงกัดได้อันนี้สำคัญที่สุดถัดจากนั้นเนี่ยในคนที่ จะรับวัคซีนนะคะเพื่อที่จะป้องกันเพราะว่าเวลาที่เป็นโรคไข้เลือดออกเนี่ยปัญหาที่เรากลัวที่สุดก็คือวันที่4ของไข้อะค่ะซึ่งไข้เริ่มลงเนี่ยปรากฏว่าคนไข้กลับช็อกเพราะว่าช่วงที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ย วันที่4ที่เริ่มเป็นเนี่ยค่ะพอไข้ลดปุ๊บปรากฏว่าพวกเกล็ดเลือดต่างๆก็ลดด้วยแล้วก็ทำให้เลือดไหลออกในทุกอวัยวะทำให้มีจุดเลือดออกตามร่างกายนะคะทำให้ช็อกจากการเสียเลือดได้ซึ่งอันนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลทุกรายถ้าเป็นหนักนะคะแต่ถ้าเป็นน้อยๆก็มีอาการเหมือนไข้หวัดธรรมดาดูแลก็หายได้ อันนี้มีคำถามที่ว่าเคยเป็นไข้เลือดออกแล้วเนี่ยสามารถเป็นได้อีกไหมหรือว่าได้ข่าวมาว่าเป็นครั้งที่สองมักจะหนักกว่าครั้งแรกจริงไหม ซึ่งก็พบว่าคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยเนื่องจากไข้เลือดออกมี4สายพันธุ์นะคะ dengue hemorrhagic fever มีตั้งแต่ 1 2 3 4 การติดครั้งหนึ่งอาจจะเป็นสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้การติดครั้งที่2อาจจะไม่ใช่ตัวเดิมไงฮะเราถึงเป็นใหม่ได้ถ้าเราไปติดเชื้อตัวเดิมร่างกายก็มีภูมิแล้วแต่เหตุที่ต้องฉีดวัคซีนเพราะว่าเราต้องป้องกันอีก3ชนิดซึ่งเรายังไม่เคยติดแล้วก็ปัจจุบันวัคซีนก็จะเป็นวัคซีนที่ผลิตจากเชื้อเป็นเนี่ยค่ะของทั้ง4ชนิดก็จะสามารถป้องกัน dengue hemorrhagic fever ไข้เลือดออกชนิดสายพันธุ์อื่นๆได้ด้วยเพราะนั้น คนที่ เป็นแล้วก็ต้องฉีดอีกค่ะเพื่อป้องกันในสายพันธุ์อื่นที่ตัวยังไม่เป็นนะคะการฉีดวัคซีนสมัยนี้ก็ทำได้ง่ายนะคะแต่เนื่องจากเป็นวัคซีนที่ผลิตจากเชื้อเป็นก็จะห้ามให้ในคนที่มีภูมิต่ำๆเช่นได้รับยากดภูมิคนที่กำลังท้องหรือให้นมบุตรหรือว่าเป็นคนที่มีภูมิต่ำเป็นพวก SLE เป็น มะเร็งแล้วให้เคโมหรือไปจนถึงคนไข้ HIV เหล่านี้เป็นต้นพวกนี้ภูมิคุ้มกันต่ำมากไปให้เชื้อเป็นนี่ก็เหมือนกับเอาเชื้อเข้าไปตรงๆนี่ก็อาจจะมีอาการเป็นไข้เลือดออกเลยนะคะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังแต่ในคนทั่วไปเนี่ย ก็นิยมที่จะให้วัคซีนเพื่อป้องกันเพราะถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ส่วนมากหลายๆท่านก็แอดมิดเลยนะคะ
สำหรับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะว่า Health Secret by ดร.อรวรรณจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจนำเสนอกันบ้าง แน่นอนล่ะค่ะ ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอ TNN ช่อง 16 ค่ะ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15 น. 30 น.วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
สมาคมชาวอีสานโดยพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรี นายกสมาคม จัดงานคนดีเมืองอีสานบุคคลต้นแบบตัวอย่างที่ทรงคุณค่า ครบรอบ 95 ปีของสมาคม โดยได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสุทินคลังแสง เป็นประธานมอบโล่เกียรติคุณ ในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงแรม อมารีดอนเมือง กรุงเทพมหานคร